สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาคุณผู้ชมครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ เข้าสู่ matchday ที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับคุณผู้ชมครับ บิ๊กแมตช์ในส่วนของฟุตบอลลีกของประเทศเยอรมันคุณผู้ชมครับ บาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้เปิดทีมอัลลิอันซ์อารีนาต้อนรับการมาเยือนทีมบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ ผ่านตัวเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมครับรับชมเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของนัดนี้ครับการแข่งขันจริงจะแข่งขันในวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับผู้รักษาประตูตรงนี้ครับอัลเบิร์กแนวรับมีเกเรโลไดเยอร์นะครับแดนกลางมีปาลินยาคิมเมสส่วนแดนหน้าตรงนี้มีแฮร์รี่เคน สนับสนุนเกมรุกโดยมูลเลอร์ซาเน่และโอลิเซ่ครับโอ้โหส่วนแดนกลางยังมีปาลินยาสนับสนุนกับทางคิมมิชครับ เอาทางฝั่งดอร์ทมุนด์คุณผู้ชมครับแนวรับนำทัพโดยเอมเรชานะครับกองกลางมีปาสกาลโกสส่วนแดนหน้ามีกูราเซ่ครับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีแอนตันชานไรสันเป็นเซฟไบนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้แผงรับมาเต็มครับซ้ายขวามีอเดียมี่และทางกิตเตนส์ครับ เอาละครับกำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้คุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับบาเยิร์นมิวนิคครับมาในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายมาขวาแล้วทะลวงตรงนี้มาซาเน่ตบบอลกลับมาโทมัสมุลเลอร์เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ อู้ขึ้นมาจังหวะเดียวตรงนี้ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิคขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้แล้วเป็น โอ้โทมัสมุลเลอร์คุณผู้ชมครับโอ้ตัวรุกวัยเก่าเลยครับมากประสบการณ์แล้วดูครับถูกที่ถูกตำแหน่งเสยตาข่ายบนตรงนี้ไป เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับดูครับซาเน่ตบบอลกลับมาแล้วจับหนึ่งจังหวะง้างขวากดเต็มๆหนีมือคูเบล เรียบร้อยครับบาเยิร์นมิวนิค อ้าวคุณผู้ชมท่านใดเป็นแฟนคลับของบาเยิร์นมิวนิคคอมเมนต์แสดงตัวกันมาหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตัวนี้โทมัสมุลเลอร์ เบิกโอรองประตูแรกไปไว้ก่อนเลยครับ ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์คุณผู้ชมครับทีมเยือนวันนี้มาในชุดสีเหลืองครับบุกจากขวามาซ้าย เอาละครับหลังจากนี้มีความสนุกความมันโอ้โหได้ลุยกันต่อตัวนี้มุลเลอร์คืนมาแฮร์รี่เคนโดนสกิดเอาละครับเป็นเกมส่วนของปาสกาลโกส บอลดีดมาข้างหน้าครับแบลน แบลนย้อนคือหลังมากิเตนส์ ฝั่งซ้ายของดอร์ทมุนด์ตรงนี้โอ้โหยังโดนไล่ประกบโดยไลเมอร์ครับอเมชาถึงตรงนี้ เอ็น ดี ไอ เย่มีกดโอ้โหตะข่ายไว้เหมือนกันครับแต่ตรงนี้ เออเป็นตะข่ายด้านนอกครับ เดี๋ยวดูเลยครับ ลูกทีมของแวงซองคอมพานี โอ้นี้ขึ้นนำทางดอร์ทมุนด์อย่างรวดเร็วเลยครับ ส่วนทางนิโก้โควักจะแก้เกมอย่างไรครับกับลูกทีมที่ไล่ตามตั้งแต่ต้นเกมตรงนี้ครับ บาเยิร์นตั้งเกมของตัวเองมา คิมิช ฝากมาที่ทางโอลิเซ่ครับ ดูครับสเต็ปเท้าย้อนหลังมาไลเมอร์ คิมิชแปตรงๆแล้วดูครับเบิร์นบอลจังหวะเดียวมาแต่ลึกไปอู้ยในชานโอ้โห โอ้ซาเน่เข้าไปเสียบตรงนั้นผู้ตัดสิน ยังไม่ว่าอะไรครับลุยต่อที่โอลิเซ่ ย้อนมาซาเน่ถึงแฮร์รี่เคน แปะขวาแล้วกดตรงนี้ซ้ายโอ้โหไปเข้ามือทางโคเบลครับ เอมเล่ชาน เบนเซบายนี่ บอล มาถึงกิเตนส์ ตักโด่งๆเข้ามาแล้วจังหวะเคาะมาครับไดเออร์ แปะบอลมาฝั่งซ้ายเกเรโร่ครับ อ้าวแล้ว ดูครับ ซาเน่ เอาบอลมาได้ครึ่งบอลฝากตรงกลางแฮร์รี่เคนโอ้โหดูครับ เอาแล้วเรียกฟาวได้กดบอลตรงนี้ โอ้ไม่เล่นเร็วครับ เอาฟรีคิกดีกว่า จังหวะนี้ดูครับคิมมิชอุ้ยไปไปติดกำแพงแล้วแฮร์รี่เคนสวนอีกทีหนึ่งอุ้ยติดบล็อกครับ ยังติดบล็อกอยู่หลุยไม้ตรงนี้ คิมมินเจให้มาคิมมิชอู้ตวัดเร็วตรงนี้ดอร์ทมุนด์ดักได้ครับปาสกาลโกส โกส อ๋อขอตรงกลางครับโอ้แก้ไขช็อตนี้สวยครับทางดอร์ทมุนด์ สิบเจ็ดนาทีผ่านครับ หนึ่งศูนย์ ที่อาริอันส์อารีนา กิเตนตอบส้นกลับมาที่เบนเซบายนี่ แบลน อ้าวแล้วครับบอลยัดมาข้างหน้าเดเยมี่ขอกดอู้หูไปติดบล็อกทางไดเยอร์ครับ แล้วกลายเป็นเกมสวนเกมสวนตรงนี้แบลนย้อนมาที่ปาร์กาโกส ตรงกลางครับเป็นเซตไบนี่ ย้อนหลังมาปาสกาโกส เต็มไปหมดก็ม้วนใหม่เอาแล้วครับพื้นที่ที่กิเต้นมี กิเต้นลุยฝั่งซ้าย ซ้ายเจอกับทางไลเมอร์อ้าวแล้วครับตบกลับมาตรงนี้ได้สวยครับย้อนหลังตรงกลางอาเดยมี่พยายามจะหาช่องตรงนี้กูลาซี่ฮู้ฮู้ดูครับ เอาแล้วครับเริ่มตั้งเกมได้บ้างแล้วสำหรับทางทีมเยือนครับ โอ้เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับแอดมินเนี่ยบันทึกเทปในนัดนี้เนี่ยบันทึกเทปตั้งแต่วันที่แปดเมษายนนะครับดังนั้นก่อนที่คู่นี้จะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลุ้นความสนุกความมันกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคู่ของบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดศึกเจอกับทีมดังจากอิตาลีนั่นคือบาเยิร์นเจอกับอินเตอร์มิลานด้วยนะคุณผู้ชมครับโอ้โหเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในการแข่งขันจริงนะครับก็ จบแมตช์นั้นคุณผู้ชมสามารถมาอัปเดตผลของคู่นั้นใต้คลิปนี้ได้นะครับ เอาตรงนี้มันกันต่อครับแบลนให้มาที่กิตเทนส์แล้วแปรตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเดยมี่ โอ้ยอย่างที่เรียนไปคุณผู้ชมโอ้โหบิ๊กแมตช์มันคือบิ๊กแมตช์ครับตรงนี้กลับเข้าสู่เกมเลยครับสำหรับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ โอ้โหดูจังหวะย้อนตรงนี้กลับมาแล้วดอร์ทมุนด์แปรซ้ายเลยครับโอ้โหเวียงตรงนี้ไป ดูครับจังหวะที่อัดตรงนี้เดยมี่ โอ้โหเฉียบคมครับแบบนี้ เฉียบคมจริงๆครับแล้วสะใจเลยครับซุ้มมานั่งสำรองโอ้โหขึ้นกระโดดมาเหยียบบนเก้าอี้เลยครับ ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เหมือนกันคุณผู้ชมครับก่อนที่จะเจอคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเดียวกันครับนัดแรกจะไปเยือนทางบาร์ซ่าสิบเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคู่นี้ช่องของเราจำลองการแข่งขันด้วยอย่าลืมดูตรงนี้โอ้โหดูครับ มา โอ้พลิกมาอีกทีนึงตรงนี้ โอลิเซ่จัดให้เลยครับแซงอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าบ้าน โอ้จังหวะอัดไปติดบล็อกครับแล้วแปตรงนี้มาเข้าทางไม่มีตัวประกบก็เลือกมุมได้เลยครับ โอ้ดูครับเกมพลิกมาเป็นทางบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นมิวนิกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้ครั้งนี้ เปลี่ยนผู้ทำประตูเป็นทางโอลิเซ่ครับ โอ้ดอร์ทมุนด์ดีใจได้เพียงแค่สองนาทีโดยประมาณเท่านั้นครับ แป๊บเดียวครับโอ้โห บาเยิร์นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ สองหนึ่ง โอ้โหเดือดเดือดมันๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe ช่องของเรานะครับ เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมเลยครับโอ้โหเอาลุยต่อครับบอลยัดมา โมเลอร์ตบเข้ามาแฮร์รี่เคนขอลองปั่นตรงนี้โอ้โหสามเลยครับ สามทันทีครับกับโอกาสที่แฮร์รี่เคนโอ้มีลุ้นที่จะ โอ้หารางวัลความสำเร็จครับโอ้โหบาเยิร์น บาเยิร์นกำลังทะยานเข้าสู่การมุ่งหน้าการคว้าแชมป์ครับตรงนี้เลือกปั่นดูโอ้โหดูครับ โอ้โห อยากให้เคนได้สมหวังไหมครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ยอสุน่า ผู้ระดับ world class อีกหนึ่งคนที่โลกนี้เคยมีมาครับสำหรับทางแฮร์รี่เคนครับ ลุยต่อครับตรงนี้โอ้โห นิโก้โควักจะแก้อย่างไรเลยครับตรงนี้ตามหลังสองลูกแล้วครับ โอ้แต่ตรงนี้ บาเยิร์นภายใต้การคุมทัพของแวงซองคอมพานี โอ้มาสามแล้วครับ สามสิบสี่นาทีผ่าน ยังมีโอกาสกันทั้งคู่นะครับ แฮร์รี่เคน เล่นกับโอลิเซ่ <laughs> ทั้งคู่นี้ก็เป็นอดีตเล่นร่วมลีกในศึกพรีเมียร์ลีกมาทั้งคู่นะครับทั้งเคนทั้งโอลิเซ่ครับอ้าววันนี้มาเป็นเพื่อนร่วมทัพร่วมทีมในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิก แอเดเยมี่ครับ แปะขวามาไลเซนเราดีตรงนี้อาแล้วครับมีหลุดมาปุยดาซี่มีกดโอ้โหยังไม่ผ่านทางเออร์บิกครับ โอ้โห โอ้โอกาสก็ทะลุทะลวงมาได้น่าสนใจอยู่ต่อเนื่องนะครับสำหรับทาง โอ้ดูครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ อ้าว ลุยกันต่อตรงนี้ แบลนครับ ลูกที่สองต้องไล่มาให้เร็วก่อนครับดูครับเปิดบอลเข้ามาเอาบอลฉลับตรงนี้แฮร์รี่เคน โอ้ลงมาช่วยเกมรับในกรอบสกัดยาวทิ้งออกมากาเรโรมงชงมาที่เคน โอลิเซ่ซ้ายมียกมือขอทำทางจะโยนแต่ติดบล็อกแล้ว <laughs> โอเคนก็จะตวัดเหมือนกัน แต่ยังเป็นบล็อกของดอร์ทมุนด์ตรงนี้ โอ้โหดูครับ ลุยต่อครับดอร์ทมุนด์พยายามจะหาประตูที่สองให้เร็วครับสำหรับ โอ้ดูครับดอร์ทมุนด์มีเคาะเล่นกันไรเซน ข้างในมีเติมเข้าไปแล้วครับแต่ยังหาช่องเปิดไม่ได้ต้องม้วนกลับมาตั้งเกมกันใหม่ครับไรเซน ไอเดเยมี่วันนี้พยายามหาช่องส่งหลายจังหวะแล้วพลิกได้เฉยๆเลยตรงนี้เรียบร้อยครับ สองสาม ครับ โอ้โหดูครับไอเดเยมี่ อาเดเยมี่ปลุกความหวังให้กับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ไล่มาแล้วครับสองต่อสามครับ โอ้โหครึ่งแรกล่อไปห้าประตูแล้วครับโอ้ดูสลัดตัวประกบหลุดแล้วเลือกเลยครับครั้งนี้หนีมือทางเออร์บิก เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สองสามครับห้าประตูเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม โอลิเซ่ บอลฝากมาข้างหน้าเคนจะตบข้างในไม่ผ่านครับ และเมชาเล่นกับปาสกาลโกสแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินครับ เป่าหมดเวลาครึ่งแรกเลยครับคุณผู้ชมผู้ห้าประตูที่ใส่กันแบบสุดมันเลยครับกับ ผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางเรียมี่ครับ อ้าวเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้บาเยิร์นมิวนิกสาม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สองครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ สามต่อสองครับอูบาเยิร์นมิวนิก ดวลกับทางอูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบสุดมันเลยครับ ลุยกันต่อตรงนี้ครับบอลผ่านขวามาขวาของอเดยมี่มีลุ้นแฮตทริกนะครับนัดนี้อเมชาให้มากูราซี่โอ้โหดูครับเออร์บิก โอ้ได้ลอยตัวไปเซฟ โอ้เกือบไปครับหมุ่งมาใหม่ บอลผ่านขวามาครับ อเดยมี่จะป้ายเร็วๆตัวนี้ยังไม่ผ่าน ดูเกมแรกเปิดใส่กันแบบนี้ ความสุขของแฟนฟุตบอลทั้งนั้นเลยครับ บอลจิ้มตรงนี้มาครับ มาเน่ มุลเลอร์ถึงแฮร์รี่เคน อ้าวแล้วครับแบลนมีจิ้มมาที่ปาสกาลโกส ลุยกันต่อตรงนี้ครับเอาแล้วครับฝั่งขวามี ย้อนกลับหลังมา ตวัดกลับมาแล้วตรงนี้แบลนขอปั่นโอ้โหดูครับโยนัสซูบิก วันนี้กันเซฟกระจายเลยครับ เอาเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้เยอรมันคลาสสิโก้ตรงนี้ เดือดเดือดเลยครับเอา บอลเกี่ยวบอลได้ครับอเดยมี่ ให้มาแล้วโอลิเซ่อ้าวตรงนี้กลายเป็นเรียกฟาวได้แล้วครับ เรียกฟาวตรงนี้ แบลนสาวเท้าเข้ามาปั่นตรงนี้อ้าวโอ้โหสามเท่า สามเท่าเลยครับ โอ้แล้วดูแบลนครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับนิโก้โควา แก้เกมตรงนี้ไล่มาแล้วครับไม่ยอมบาเยิร์นง่ายๆครับดูครับโอ้โหวิ่งมาปั่นตรงนี้หนีข้ามกำแพงโอ้โห พุ่งเข้าระหว่างศอกคอของทางมูเลอร์กับเคนครับคุณผู้ชมโอ้โหงามหยดครับ ไม่จบง่ายๆซะแล้ว ไม่จบง่ายๆซะแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ลุยต่อสิครับคุณผู้ชม เดือดและมันแบบนี้ Subscribe นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงบอลย้อนหลังมาตัวนี้ซานเน่โอ้โห เสาหรือเซฟครับโอ้ยโคเบลหันมาอีกทีหนึ่งมีแวบเหมือนกันครับอูดูจังหวะพลิกตรงนี้แล้วกดเลยครับโอ้โห เซฟคุณผู้ชมครับโอ้โหโคเบล เซฟได้ยังไงครับ แล้วอันดับตารางคะแนนตอนนี้บาเยิร์นอยู่อันดับที่หนึ่งนะคุณผู้ชมครับมีหกสิบแปดแต้มครับ ต้องพยายามคว้าสามแต้มเพื่อหนีทางเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีอยู่หกสิบสองแต้มนะครับแอบตามมาโอ้ ตรงนี้ดูครับจังหวะซ้ายกดอีกทีหนึ่งแฮร์รี่เคนโอ้โหยังหาประตูที่สี่ไม่ได้ครับ โอ้ส่วนทางดอร์ทมุนด์ครับ ผลงานตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางคุณผู้ชมครับโอ้โหสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ก็ลึกๆยังมีหวังนะครับถ้าคว้าสามแต้มในนัดนี้เนี่ยถ้าขยับเป็นสี่สิบสี่แต้มเนี่ยยังมีลุ้นพื้นที่ในฟุตบอลถ้วยยุโรปอยู่นะครับดังนั้น เอาแล้วครับนัดนี้บาเยิร์น โอ้ไม่ง่ายแน่ๆครับดูครับหยอดเข้ามานะเมชาบ่งสวนเข้าไป ไลเซน โอ้แล้วดูภาษากายของทั้งดอร์ทมุนด์และบาเยิร์นนี่โอ้ไม่ต้องการจบเสมอครับ โอ้แล้วตัวนี้โอ้ไปเกี่ยวร่วงเกมสวนของบาเยิร์น เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ ย้อนกลับมามูเลอร์เคาะเล่นกับ โอ้เวเรโรตวัดมาแล้วตัดหลังอ้าวมูเลอร์มาตัวนี้แล้วปั่นโอ้โหไซโป้ง ไซโป้งเลี้ยวหนีเสาออกไปครับ โอ้หกสิบสองนาทีผ่านต้องเปลี่ยนแล้วครับกานาบลีได้รับโอกาสแทนในส่วนของโทมัสมูลเลอร์ครับ โอ้โหเจอกันทีนี่เดือดเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ ผลงานห้าล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสามารถเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้สองครั้งเสมอสองครับส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยก็เป็นดอร์ทมุนด์ที่สามารถชนะได้นะครับ โอ้แต่นัดล่าสุดที่เจอกันในช่วงเลกแรกของฤดูกาลเล่นที่บ้าน โอ้ดอร์ทมุนด์คุณผู้ชมครับดอร์ทมุนด์เกือบชนะแล้วครับคุณผู้ชมกิเต้นซัดไปนำก่อนแล้วสุดท้ายมูซิล่ามาซัดท้ายเกมโอ้โหดูครับแบ่งแต้มกันไปหนึ่งเท่าครับตรงนี้ก็ยังเสมอกันเดี๋ยวดูครับว่าโอ้ใครจะมีรุ้นสามแต้มหรือเปล่า โอลิเซ่ โอลิเซ่ย้อนมาที่คิมิช เจ้าปริญญา ขอเล่นกับกานาบลี มาเองครับซาเน่แหวกมาเอาตรงนี้แซงโอลิเซ่ตรงนี้มีกดกดโอ้โหสี่ประตูต่อสาม โอ้โห โก โกโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้แล้วเป็นซาเน่ครับคุณผู้ชมครับแซงอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับไหลต่อไหลตรงนี้ กลับมาอีกทีนึงโอ้จากแอสซิสต์ของโอเซ่ตอกส้นเบาๆมาแล้วกดเต็มเต็มแรงๆตรงนี้ โอ้สุดสุดสุดเลยครับ สี่สาม คุณผู้ชมครับโอ้โห แล้วเกมมันยังไม่จบครับจะมีประตูอีกหรือไม่ครับคุณผู้ชม โอ้โหเดือดจริงๆ เจ็ดสิบนาทีผ่าน เอาละครับดอร์ทมุนด์จะแก้เกมอย่างไรครับมาเมชา งัดกับคิมเมชเอาละครับบอลพลิกกานาฟลี่ให้มาที่โอลิเซ่ ขวาย้อนหลังไปใหม่ครับไลเมอร์ บอลชิ่งตรงนี้โอลิเซ่มีไขว้มีสับแล้วครับจี้เข้ามาถึงแฮร์รี่เคนกดตรงนี้โอ้โห ยังเป็นเซฟของทางโคเบลอยู่ เรียนคุณผู้ชมนะครับจบแมตช์นี้ยังมีอีกหลายคู่ที่ช่องของเราจำลองการแข่งขันไว้ด้วยนะครับอาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ดคุณผู้ชมโอ้โหสนุกสนานกันเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนโอ้โหมีปัดปัด อุ้ยดูครับ จะเอาประตูตีเสมอครับแต่ยังไม่ได้ อ่าและยังมีในคู่ของลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมด้วยนะครับรวมทั้งกับในส่วนของยูไนเต็ดไปเยือนทางนิวคาสเซิลคุณผู้ชม Subscribe ไปเลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วไปดูแมตช์นี้แล้วตรงนี้โอ้โหประตูที่ห้าก็ยังไม่มาแฮร์รี่เคน โอ้ต้องการ confirm ชัยชนะแล้วครับ โอ้โหแต่ยังนำแค่ลูกเดียวมันก็ยังเสียวๆอยู่ครับโอ้โหดอร์ทมุนด์ทำให้เห็นแล้วครับไล่ตามมาทั้งสามครั้งตรงนี้ครั้งที่สี่ทำได้หรือไม่ลุยตรงนี้เอาแล้วครับอาเดมี่ แหม first touch แต่บอลเข้าเหลี่ยมในทำได้ดีแล้วแต่สุดท้าย ไดเยอร์มาสกัดทิ้งออกไปก่อน ลุ้นกันกับลูกตั้งเตะตรงนี้ครับคุณผู้ชม บอลเล่นสั้นตรงนี้มา บาร์กาวโกดโยดเข้ามาคิมิเจมีมงครับ แล้วมีมงสวนเหมือนกันกลับมาที่เอมเล่ชานซัดโอ้โหตรงนี้ติดบล็อกเอาแล้วบล็อกตรงนี้ผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับโอ้ยคิมินเจ อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเหตุการณ์เต็มไปหมดเลยครับนัดนี้ โอ้แล้วครั้งนี้เป็นคิมมินเจโอ้แขนสะบัดครับโอ้พยายามเก็บแขนก็จริงครับ โอ้แต่ปลายศอกตรงนั้นมันกางออกครับโอ้ทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้น จุดโทษเลยครับ กุยดาซี่ซัดเข้าเพื่อตีเสมอแล้วตีเสมอเลยครับได้แค่มองครับอุ้ยดูครับยูนาซูบิก โอ้โหดูครับ จริงๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหนัดนี้เกรซี่ แปะขวาครับอัดขวาตรงนี้เรียบร้อย เน้นๆครับโอ้โห ไม่ต้องแรงครับ กระแทกให้ตรงกรอบก็เพียงพอครับ สะใจไปเลยครับ อ่า อ้าว เปลี่ยนอีกแล้วครับโอ้วินซองคอมพานี อืมสี่เท่าแปดลูกเข้าไปแล้วคุณผู้ชมครับนัดนี้ครับ เดือดเหลือเกินเดือดเหลือหลายครับโอ้โห ลุยใหม่ซาเน่ให้ไม้แฮร์รี่เคนโดนสะกิดโดนแสตรงนี้ไป โอ้แล้วเป็นโคเบลครับย้อนมาเบนเซบายนี่ เอ็มเลชาน ยัดข้างหน้ามาเอาแล้วครับนาเมชา ปั๊มบอลตัวนี้แบลนอ้าวแล้วอุ้ยเจ็บเข่าแต่ลุกขึ้นมาได้ต้องลุกก่อนครับโอ้นี่เพิ่งลงมาใหม่ด้วยนะครับน่ะ โอ้แล้ว เกมจะไปจบตรงไหนครับ ไม่ถึงสิบนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บตรงนี้บอลยัดมาถึงแฮร์รี่เคนครับตวัดคืนมาเคนกลับมากานับเล่ ซาเน่ลุยเองครับฝั่งซ้าย ซ้ายมีตบตวัดตอกส้นกลับมาที่แฮร์รี่เคนปั่นขวาตรงนี้เอาแล้วยังไงครับแล้วมีจิ้มตรงนี้โอ้โหโคเบล โอ้โหยังเซฟอยู่ครับ ยังอยู่ครับ สี่เท่าอยู่ตรงนี้ โอ้โห ถ้าจบเสมอเดี๋ยว จัดจุดโทษส่วนพิเศษให้เลยครับเพื่อแฟนคลับ Football Gaming ทีมหกเพราะฟุตบอลคือความสนุกครับมารับชมเพื่อความบันเทิงกันครับลุยกันต่อครับขวาที่โอลิเซ่ จะเสมอไหมบาเยิร์นต้องการชัยชนะแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอลิเซ่ แตะหลบเข้ามาจีเข้ามาย้อนหลังแฮร์รี่เคนจิ้มตรงนี้โอ้โห โอ้โหดูครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วดูครับแฮร์รี่เคน โอ้โหอยากให้เขาได้ได้แชมป์จริงๆครับ โอ้โหเคน แล้วตรงนี้สนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยครับที่อารีอารีนาครับ โอ้โหเป็น ลูกที่เขาทำสวยสดงดงามครับแล้วย้อนมาโอดิเซ่ โอ้โห ดูครับอดีตผู้เล่นพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ครับวันนี้ประสานงาน โอ้ปิดจบปิดจบโดยแฮร์รี่เคนครับสุดสวยเลยครับ โอ้สะใจแล้วครับแฮร์รี่เคนครับ โอ้โหเดือดจริงๆโอ้แมตช์นี้ โอ้โห เดือดเดือดเลยครับ โอ้แล้วทดเวลาเท่าไหร่ครับสองนาทีตรงนี้ครบแล้วครับเอายังให้โอกาสทางดอร์ทมุนด์ลุยต่อครับไลซันมาถึงแบลนย้อนหลังมาตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าเลยครับโอ้จบเกมครับคุณผู้ชมครับ เก้าประตูรวมในนัดนี้แบ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกเฉือนชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบสุดมันครับห้าประตูต่อสี่ครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์นี้ครับคุณผู้ชมครับ Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อส่งกำลังใจให้กำลังใจแอดมินและ ทีมงานช่องของ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงทั้งเฮงทั้งรวยครับมีความสุขทั้งครอบครัวครับสวัสดีครับ